ใจอยู่เพราะว่าลูกยังเล็กเนาะ
อืม
แล้วก็ไม่มีใครดูแลเนาะ
ครับ
อืม
ก็
นั่นแหละก็
ก็
อ่ะเดี๋ยวพวกเรามีเวลาพวกเราก็จะ
เดี๋ยว
ไปเซอร์ไพรส์นะฮะ
ครับผม
อย่างงี้เอ้าผมพูดบ้างเนี่ยผมก็เห็นแล้วล่ะกัปตันประกาศในคลิปแล้วว่า
อืม ใช่
อยากจะไปอยู่บ้านเนาะ
อืม
อยากไปอยู่กับครอบครัว
มันปิดไม่เสร็จ
นะปิดมันไม่สนิท
อืม
อยากจะไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็
อืม
อีกอย่างก็ น้องสาวของน้องไอซ์เนาะ จะต้องไปเรียนในเมือง
อืม
ก็ไม่มีคนดูลูก
อืม
ลูกก็สองคนยังเล็กอยู่เนาะ
ใช่
ส่วน พ่อแม่ของ น้องไอซ์ก็ทำไร่ทำสวนก็อย่างที่เราเคยไปแล้วไม่ว่างเว้นเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เข้าใจอยู่
อืม
ถ้าวันน้องว่างถ้ากัปตันมีสมมติว่า น้องสาวของน้องไอซ์ ปิดเทอมหรือ
อืม
หยุดเรียนหรือมีเวลาดูลูกๆให้ก็แวะมาหาพวกเราเนาะพวกผมก็ รอ นะรอรวมทีมกันอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนี้อาจไม่แน่พวกเราอาจจะไปเซอร์ไพรส์กัปตันก็ได้
แต่
ครับผม
แต่
ไปหาที่บ้านก็ได้
พวกเราก็ ไปทำบ้านหลังต่อๆไปก็จะในนามสีสหายเหมือนกันเหมือนเดิม
เนี่ย ชื่อนี้จะใช้ตลอดไป
ไม่มีเปลี่ยนแปลง นะ
ครับผม
ใช้ตลอด
อันนี้ก็ยังเป็นสมาชิกอยู่ในกลุ่มเราเหมือนเดิม
ใช่
นะ
ก็หลังจากลงคลิปนี้ไปเนาะเดี๋ยว
มีบัตรสมาชิก
อืม
ก็อาจจะได้เวลาแยกย้ายกันละ นะครับ
อืม
ผมก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับเนาะ
ครับผม
อืม
นั่นแหละเดี๋ยวน้องพี่ต้องพาไปเอา
อ่ะอันดับแรกก็
อืมไปเอาของก่อน
ของก่อนแล้วก็กลับเลย
เอาของก่อนไม่รู้อยู่ไหนน้องของ
ส่วน
อยู่
อยู่
ไม้
ในบ้าน
ในบ้านบ่
หินอ่อนก็เดี๋ยวให้ทางร้านหนองแคนเฟอร์นิเจอร์เนาะมาลงที่นี่ได้เลยเพราะว่า
อยู่ในบ้าน อืม ก็จะมีเซอร์ไพรส์เนาะทางโต๊ะมาเห็นอ่อนเนาะ
จัดการเรื่องเงินเรื่องอะไรแล้วเรียบร้อยละ ลุ้นว่าจะเป็นสีอะไรนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผย
อืม
คือตอนนี้ลุ้นไม่รู้ว่าคืออะไรดีกว่า
อืมอ้าวผม
ไปแล้ว
ฮะ
บอกไปแล้วไหม
ก็บอกไปแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้ถือว่าพูดผิด
อ่ะโอเคทุกท่านนะ
อ้าว ผมพูดผิดบอก
เดี๋ยวรอดูม้าหินอ่อนที่บ้าน
ใช่ ฮะไม่นอนอีก
นั่นไง เอ้ย
จากคลิปของพี่ๆเขาเนาะว่าเป็นสีอะไรนะครับถูกใจ FC
อะไรวะ อืม นะ
ไม่ต้องพูดหรอก
หรือเปล่าถูกใจ
มันจะลุ้นไหมล่ะเนี่ย
นะครับ
นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ
FC ทุกท่านเนาะขอบคุณที่รับชมครับ
ก็
สวัสดีครับ
เอาจักรยานไป
มี
อะไรมาส่งครับผม
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยใช่ไม่รู้อะไรจะมาส่ง นะกัปตันก็หลังจากจบคลิปนี้ก็จะเดินทางไปเอาของฝากก่อนเนาะเพราะว่ามี FC ฝากของมาให้อยู่
งั้นก็บอกแม่มาต่อยแม่ต่อยอยู่บ้านนะจ๊ะ
นะครับ นะแล้วก็ จะเดินทางกลับเนาะเพราะว่าต้องไปดูลูกๆอีกนะ FC แบบเงาๆก็อย่าลืมมาหากันด้วยนะ
ใช่
โอเค
อืม
ที่บ้านผมรับรอง
ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเหงาหรอก
รับรอง เมนูเด็ดรอถ้าเกิดมานี่บอกกันหน่อยนะจะได้จัดเมนูเด็ด
จะประมาณนี้นะครับผม
นะ สู่ปลาไหมว่างๆก็ไปสู่ปลากันก็ได้
ได้
สู่ปลาวันไหนเดี๋ยวสู่ปลาเดี๋ยวโทรไปบอก โอเคเนาะ ก็ วันนี้เรา รอ กัปตันกลับบ้านเราก็รอก่อนนะเรารอก่อนไหม
ไม่รอเราก็กลับไปที่บ้านก่อน
รอ เหรอ เหรอ
น่าจะได้ไปทำอ่างกุชชี่
เหรอ โอเค น่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะเราเดินทางไปบ้านผมเนาะ
ใช่ใช่ใช่วันนี้ไม่ทันหรอก
พรุ่งนี้เดินทางวันนี้น่าจะ แบบชิวๆก่อนนะ อยากแบบ relax ก่อน
อืม
นะครับอ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC